ต่อไปนะคะ อันนี้คือเขาให้หานะคะ พจน์ที่ n นะคะ ก็คือ an นั่นเองของลำดับที่กำหนดให้นะคะ เพราะนั้นเราจะต้องทำการพิจารณาว่าไอ้ตัวลำดับตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นลำดับประเภทไหน เป็นลำดับที่เรารู้จักไหม หรือว่าเราไม่รู้จักนะคะ เพราะนั้นอันดับแรกเวลาที่เราเจอเรามักจะคิดถึงลำดับที่เรารู้จักก่อนนะคะ จนกระทั่งเมื่อเราทำการทดสอบแล้ว แล้วมันไม่ใช่ เราจึงจะไปคิดถึงลำดับประเภทอื่นนะคะ ทีนี้มาดูที่นี่ค่ะ ลำดับของเราเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้นะคะว่าถ้าเราเอานะคะ สี่ลบหนึ่ง กับ เจ็ดลบสี่ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบลบเจ็ด นั่นก็คือมีค่าเท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นพอทุกช่วงนะคะของมันมีค่ามีความห่างเท่าๆกัน ในที่นี้เนี่ยเราจะสรุปทันทีเลยว่านะคะลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิต ทีนี้พอเสร็จแล้วเราจะหาพจน์ที่ n ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องรู้ก่อนว่า เอ หนึ่ง ของเราอ่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ของเราก็คือพจน์ที่หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง เอาไปแทนค่านะคะในพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต ซึ่งมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะคะ ดังนั้นนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับ สาม ตัวเนี้ยเราทำการเปิดวงเล็บซะก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะได้ออกมาเป็น หนึ่ง บวกด้วย สาม เอ็น ลบสาม ค่ะ นะคะ ก็จะได้ an มีค่าเท่ากับ สาม เอ็น ลบสอง ตอนที่ได้มาเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ให้ลองแทนกลับเข้าไป อ่า ลองแทน n กลับ แล้วดูซิว่ามันได้ค่าตามลำดับที่เขากำหนดมาไหม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณอยากรู้ว่า n นะคะ เท่ากับ สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ สมมุติว่าคุณจะหา เอ สี่ เพราะฉะนั้นก็ สาม คูณ สี่ ลบสอง ได้เท่ากับ สิบ ถูกต้องไหมคะ นี่คือพจน์ที่สี่ อย่างเงี้ย ถ้ามันใช่แสดงว่าลำดับที่เราทำเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลำดับที่ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นลำดับง่ายๆ เวลาลองแทนค่าแล้วเรารู้ลำดับว่าลำดับมันเป็นที่ เท่าไหร่บ้างใช่ไหมคะ เราก็จะแทนค่าตัวหลังๆไปเลย แล้วดูซิว่าค่าที่เราทำออกมาเนี่ยนะคะ พจน์ที่เราทำออกมาเป็นฟังก์ชันตัวนี้ มันตรงกับ ที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่า ถ้าตรงแสดงว่าถูกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ลำดับคือ สิบห้า สิบสอง เก้า หก นะคะ สังเกตว่าลำดับอันเนี้ยของเราลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามากกว่านี้ท่าทางจะติดลบนะคะ เราก็มาดูถึงแม้ลำดับของเราจะเป็นอย่างนี้ก็ตามนะคะ แต่ว่าเวลาที่หาค่า สมมุติว่าคุณจะดูผลต่างร่วม หรือคุณจะดู อัตราส่วนร่วม มันก็ยังใช้คอนเซปต์เดิมคือจะเอาตัวหน้านะคะ ลบตัวหลัง หรือจะเอาตัวหน้าหารตัวหลังนะคะ อย่างนี้ตลอดนะ อย่าสลับไปสลับมา เพราะว่าถ้าสลับไปสลับมาเนี่ยนะคะ ระหว่างค่า d เป็นบวกกับค่า d เป็นลบ มันทำให้ลำดับต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เรามาลองทดสอบอันนี้ดูก่อน ถ้าเรามองด้วยตาจากตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเอา สิบสอง ลบ สิบห้า กับ เก้า ลบ สิบสอง มันดูเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่านะคะ ในที่นี้มันน่าจะเป็นลำดับเลขคณิตที่มี d นะคะ เท่ากับ สิบสอง ลบ สิบห้า นะคะ เท่ากับ เก้า ลบ สิบสอง เพราะฉะนั้นเท่ากับ ลบสาม นะคะ เท่ากับ ลบสาม นี่คือเหตุผลว่าทำไมลำดับของเรานะคะ ถึงลดลงเรื่อยๆ อืม สรุปเลย อันเนี้ยเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า นะคะ เอามันไปแทนค่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับนะคะ สิบห้า บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วยลบสาม อย่าลืมนะคะ ตัวนี้เป็นลบสาม เพราะฉะนั้นเปิดวงเล็บออกก็จะได้เป็น สิบห้า ลบ สาม n บวก สาม ค่ะ เพราะฉะนั้น an ก็จะเท่ากับ สิบแปด นะคะ ลบ สาม n อ่ะ ไปทดสอบ สมมุติว่าหา เอ สี่ กันนะคะ หา เอ สี่ เพราะฉะนั้น เอ สี่ เท่ากับ สิบแปด ลบด้วย สาม คูณด้วย สี่ เพราะฉะนั้นก็คือ สิบแปด ลบ สิบสอง มีค่าเท่ากับ หก ถูกไหมคะ ถูกนะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลำดับเลขคณิตนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยนะคะ ตัวลำดับมันจะมีการเรียงเป็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนเก้า สี่ส่วนยี่สิบเจ็ด ในที่นี้เราจะเห็นว่านะคะ ถ้าทางบวกลบกันนะคะ ระหว่างสองตัวเนี้ย มันคงจะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตละนะคะ เพราะว่ามันไม่เท่ากัน ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่ลำดับเลขคณิต เราเอาเป็นความสงสัยไว้ก่อนนะคะ ว่ามันอาจจะเป็นลำดับเลขาคณิตก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตเนี่ย มันจะเอาพจน์นี้ พจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่งนะคะ พจน์ที่สามหารด้วยพจน์ที่สอง งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะคะ ว่ามันจะได้ไหม อ่ะ เราลองดูค่ะ เขาบอกว่า หนึ่งส่วนสอง อ่า หนึ่งส่วนสาม นะคะ หารด้วย หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นคูณสองค่ะ เท่ากับ สองส่วนเก้า หารด้วย หนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นคูณสามนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะคะ มันจะตัดกันได้ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากัน เมื่อมันเท่ากันมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม เพราะฉะนั้นค่านี้ค่ะ มันเป็นผลหารก็จะกลายเป็นค่า r นะคะ เราก็เลยสรุปว่าลำดับเนี้ยเป็นลำดับเรขาคณิต เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำดับเรขาคณิต หรือว่าลำดับเลขคณิต มันจะต้องหาค่าของ เอ หนึ่ง ด้วย เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ เอ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเรขาคณิตค่ะ รูปทั่วไปของเรขาคณิตคือ เอ หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยทำการแทนค่าค่ะ เป็นตัวนี้ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ คุณจะจัดชุดก็ได้ ไม่จัดชุดก็ได้นะคะ แต่โดยปกติคือถ้ามันเป็นกำลัง n ลบหนึ่ง เนี่ย มันแยกได้สองส่วน ส่วนหนึ่งคือกำลัง n ส่วนหนึ่งคือกำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขามักจะจัดกำลังตัวนี้ลบหนึ่ง เพื่อให้อยู่ในรูปของตัวเลขอย่างง่ายนะคะ เวลาที่เอาไปแทนค่าจะได้คิดได้ เพราะฉะนั้นเราลองดูนะคะ หนึ่งส่วนสอง คูณกับนะคะ สองส่วนสาม n กำลังลบลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น สองส่วนสาม กำลัง n คูณกับ สองส่วนสาม กำลังลบหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณจะได้ หนึ่งส่วนสอง นะคะ ตัวนี้กำลังลบหนึ่ง แสดงว่ามันเป็นตัวล่าง ถ้าย้ายขึ้นมาข้างบนนะคะ มันต้องกลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นมันก็จะคูณด้วย สามส่วนสอง เพราะฉะนั้น สามส่วนสอง นะคะ ในที่นี้เราก็เลยได้นะคะ ผลทั่วไปก็จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสี่ นะคะ คูณกับ สองส่วนสาม ยกกำลัง n ค่ะ นะคะ อันนี้คือลำดับเรขาคณิตนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่สี่นะคะ ลบยี่สิบเจ็ด เก้า ลบสาม หนึ่ง นะคะ ตัวเลขมันดูเหมือนกับว่ามันเป็น ตัวสลับกันนะคะ บวกลบ บวกลบ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แต่แน่นอนว่าอันเนี้ยไม่ใช่ลำดับเลขคณิตแล้วล่ะ เพราะว่าความห่างนะคะ มีค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันด้วย เราก็เลยมาลองคิดดูก่อนว่ามันสามารถที่จะเป็นลำดับนะคะ เรขาคณิตได้ไหม เพราะฉะนั้นเอาพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่ง กับพจน์ที่สามหารพจน์ที่สองนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้นะคะ ตัวนี้ตัดกันค่ะ เหลือหนึ่งส่วนสาม ตัวนี้ก็เหลือหนึ่งส่วนสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นลบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ r เท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม ทันทีที่มันเท่ากันนะคะ ให้สรุปทันทีว่ามันเป็นเรขาคณิตนะคะ ในข้อนี้มี เอ หนึ่ง เท่ากับลบยี่สิบ เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นจากพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตค่ะ ก็เอาไปแทนค่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบยี่สิบเจ็ดคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสาม n กำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าทำเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นลบยี่สิบเจ็ดนะคะ คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามกำลัง n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นกลับเศษเป็นส่วนก็จะต้องกลายเป็นอะไรคะ ลบสาม เพราะฉะนั้นลบยี่สิบเจ็ดลบสามก็จะกลายเป็นแปดสิบเอ็ดนะคะ คูณกับลบหนึ่งส่วนสามกำลัง n ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนสิบหกนะคะ ในที่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่านะคะ ลบกันไม่ได้ บวกกันก็ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่หารกันก็ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ให้มองใหม่ แสดงว่าเขาไม่ใช่ทั้งลำดับเลขคณิตและเรขาคณิต เป็นลำดับอื่นๆ ก็มาดูว่าตัวเนี้ยเราพอที่จะจัดความสัมพันธ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ n ได้ไหม ถ้าทำได้นะคะ เราจะได้พจน์ทั่วไปขึ้นมาทันทีที่อยู่ในรูปของฟังก์ชัน n นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยข้างบนเป็นหนึ่งหมด เพราะฉะนั้นเราเดาได้ค่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นหนึ่ง ตัวข้างล่างนะคะ พจน์ที่หนึ่งเป็นหนึ่ง พจน์ที่สองเป็นสี่ พจน์ที่สามเป็นเก้า พจน์ที่สี่เป็นสิบหก เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันก็จะอยู่ในรูปของหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม แล้วก็พจน์ที่สี่ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยได้ เอ เอ็น เท่ากับหนึ่งส่วน n กำลังสองค่ะ เมื่อ n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนี้นะคะ มีหนึ่ง สาม หนึ่งส่วนสาม สองส่วนห้า สี่ส่วนเจ็ด แปดส่วนเก้า นะคะ เราจะได้ว่าตัวนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ ลำดับเลขคณิต ลองคำนวณดูก่อนก็ได้ค่ะ เอาพจน์หลังนะ สองส่วนห้า ลบด้วยหนึ่งส่วนสาม ถามว่ามันเท่ากับนะคะ เอาสี่ส่วนเจ็ด ลบด้วยสองส่วนห้าไหมนะคะ ในที่นี้ตัวนี้มันเป็นเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มันเป็นส่วนสิบห้าเนาะ เพราะฉะนั้นหกลบหนึ่งนะคะ เอ้ยหกลบห้าก็ได้หนึ่ง หนึ่งส่วนสิบห้า โอ้ อีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นส่วน สามสิบห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ลบ สิบสี่ เหลือ หก ส่วน สามสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตาม สอง ตัวเนี้ยไม่มีทางเท่ากันนะคะ ไม่มีทางเท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่ใช่ลำดับเลขคณิต นะคะ ถามว่าเป็นเรขาคณิตไหมนะคะ เป็นเรขาคณิตไหมอ่ะ ลองคำนวณดูก่อนนะคะ พจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า เพราะฉะนั้นหารด้วยหนึ่งส่วนสามก็คือคูณสาม ถามว่าเท่ากับนะคะ สี่ส่วนเจ็ดนะคะ หารด้วยสองส่วนห้าหรือคูณด้วยห้าส่วนสองไหมนะคะ ตรงนี้มันตัดกันได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เหลือสอง ข้างหลังเป็นสิบส่วนเจ็ด แต่ข้างหน้าเป็นหกส่วนห้า ซึ่งไปกันคนละเรื่องเลยนะคะ ดังนั้นมันไม่เท่ากันค่ะ ก็เลยไม่เป็นทั้งลำดับเลขคณิตและเลขาคณิตนะคะ ทีนี้ ถ้ามันไม่เป็นทั้งสองลำดับแล้วมันเป็นอะไรนะคะ ให้ลองสังเกตดูนะคะที่ตัวเศษ ตัวเศษตัวนี้มันเป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด พจน์ที่หนึ่งได้หนึ่ง พจน์ที่สองได้สอง พจน์ที่สามได้สี่ พจน์ที่สี่ได้แปด อ่ะ น่าสงสัยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มองตัวล่าง เราจะได้ว่าถ้าเราเอาพจน์นี้หารพจน์นี้ สองหารหนึ่งย่อมมีค่าเท่ากับสี่หารสอง ย่อมมีค่าเท่ากับแปดหารสี่ แสดงว่าตัวข้างบนค่ะ เซต หนึ่ง สอง สี่ แปด เป็นลำดับเรขาคณิตนะคะ ที่ r เท่ากับสอง ดังนั้นเราจะได้ เอ เอ็น นะคะ เท่ากับสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง อืม ถูกไหม เพราะฉะนั้นพจน์ที่หนึ่งนะคะ พจน์ที่หนึ่งได้ อ่า อันนี้ก็เป็นสองกำลังศูนย์ได้หนึ่ง พจน์ที่สองนะคะ สองกำลังหนึ่งก็เหลือสอง อ่า ถูกนะ ต่อไปค่ะ ดูตัวล่างบ้าง ตัวล่างเป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า สังเกตว่านะคะ ในที่นี้เนี่ย ตัว สาม ห้า เจ็ด เก้า มันห่างกันทีละสองนะคะ ห้าลบสามได้สอง เจ็ดลบห้าได้สอง เก้าลบเจ็ดได้สอง เพราะฉะนั้นเฉพาะ สาม ห้า เจ็ด เก้า เนี่ย เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ที่มีผลต่างร่วมเท่ากับสอง ดังนั้นนะคะ เราเอาค่านี้ไปหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง คำถามคือถูกต้องไหมนะคะ ก็ลองแทนค่าดู ถ้า n เป็นหนึ่ง ได้สาม ถ้า n เป็นสอง ได้ห้า ถ้า n เป็นสี่ ได้เก้า เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องแล้วถูกไหมคะ แล้วจากนั้นเราก็เอาลำดับทั้งสองอันเนี้ยมารวมกัน ตัวนี้เป็นตัวเศษ อันนี้เป็นตัวส่วน ดังนั้นพจน์ที่ n ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่ง ค่ะ